ก่อนที่ทุกคนจะเริ่มพูดว่าไร้สาระเป็นไปไม่ได้พูดจาเพ้อเจ้ออายุห่างกันเยอะคนละเลเวลให้ปาเกียวเป็นตำนานไปเถอะแต่เชื่อไหมคะมันก็เป็น dream fight ที่หลายๆคนเนี่ยอยากดูและอีกอย่างนะคะปาเกียวก็กลับมาขึ้นสังเวียนแล้วด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นกติกาพิเศษไม่น็อกไม่ชนะก็ตามเถอะและคู่ต่อสู้ของปาเกียวคือรุกิยะอันโปอดีตคู่ต่อสู้ของพี่บัวขาวซึ่งรุกิยะอันโปเนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ปีพี่บัวขาว สี่สิบสอง ปีแมนนี่ปาเกียว สี่สิบหก ปีและรถถัง ยี่สิบเจ็ด ปีรถถังเด็กกว่ารุกิยะแค่ สอง ปีเองนะคะทุกคนมีใครคิดไหมคะว่าไมค์ไทสันจะชกกับเจคพอลคิดว่าไม่นะคะแต่มันก็เกิดขึ้นมีใครคิดไหมคะว่าฟลอยด์เมเวเทอร์จะชกกับเทนชินเพราะฉะนั้นอายุไม่ใช่อุปสรรคมันอยู่ที่ความสมัครใจของนักมวยและอีกอย่างนะคะทุกคนคงเห็นด้วยกับนี่ว่าถ้าเทียบกับรุกิยะกับรถถังเนี่ยรถถังดังกว่าและเป็นที่รู้จักมากกว่ารุกิยะแน่นอน ด้วยความชอบส่วนตัวนะคะเลยได้ประกบรถถังกับปาเกียวและทำวิดีโอลงช่อง PRIYA MMA และนี่คือความเห็นของแฟนมวยบางท่านค่ะปาเกียวตอนยังชกอยู่เขาชก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ตอนนี้ถ้าขึ้นชกคงราวๆหนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ถ้าชกกับรถถังแบบสากลก็จะเหมือนกับเทนชินคู่ปรับเก่ารถถังนักชกอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นที่ขึ้นชกกับฟลอยด์ผลโดนฟลอยด์สอยร่วงยกแรกแบบสู้กันไม่ได้นอกจากฝีมือคนละเรื่องแล้วรูปร่างก็ต่างกันมากปาเกียวแม้ดูตัวเล็กกว่าคู่ชกที่แอดเอามาลงแต่เขายังใหญ่และฝีมือในมวยสากลเหนือกว่ารถถังเยอะถ้าชกกันก็เหมือนเทนชินกับฟลอยด์แหละ เสียเปรียบร่างกายนี่ว่าไม่นะคะเพราะปาเกียวสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรรถถังสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรน้ำหนักปกติคิดว่าไม่น่าจะห่างกันเท่าไหร่สงสารปาเกียวรถถังบวกเจ็บตัวเละ รถถังเก่งที่สุดในโลกไม่มีใครที่สามารถต่อสู้กับรถถังได้แม้แต่ตะวันฉายแสนชัยบัวขาวก็ยังกลัวรถถังอันนี้อาจจะเกินไปหน่อย ถังถูกน็อกยกแรกครับถ้ามวยไทยถังชนะแน่นอนสำหรับผมถ้ารถถังไปต่อยสากลกับปาเกียวน่าจะเสียเปรียบเป็นรองค่อนข้างเยอะข้อเสียเปรียบเลยปาเกียวหมัดน่าจะหนักแล้วเข้าเป้ามากกว่าจุดเด่นรถถังศอกคมอดทนสายตาไวระดับดีเลยหมัดพอได้ถ้าใส่นวมสากลน่าจะน็อกปาเกียวยากนวมมันต่างกันอีกอย่างการต่อยสากลมันใช้พละกำลังด้าน footwork ที่ขากับแขนซะส่วนใหญ่มวย ONE มันเน้นความทนแรงเข้าเป้าหากโดนจังๆคือจบแต่สากลต่อยจนล้าแน่นอนน็อกยกแรกเลยรถถังรู้พลังหมัดปาเกียวน้อยไปไอ้หนูเขาว่ากันนะคะว่าต่อให้ร่างกายแก่อายุเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่เสื่อมสภาพช้าที่สุดคือพลังในการน็อกเอาท์เพราะฉะนั้นรถถังต้องระวังสุดๆเลยค่ะถ้าได้เจอกันนะคะ รถถังโดนน็อกคงได้แค่พูดรถถังถ้าชกกันจริงถูกหมัดปาเกียวหมัดเดียวหลับไม่ยาก รู้จักรถถังน้อยไป เดี๋ยวปาเกียวจะหนาวจะแพ้แบบหมดสภาพ จริงของคุณปาเกียวจะเลียนแบบฟลอยด์แต่ไล่ล่าแต่นักมวย no name พอเจอบัวขาวก็ไม่เอาผมว่าแกไม่กลัวใครนะ แต่รสนิยมเลือกคู่ชกแกยังไม่ดี แต่ฟลอยด์ฉลาดรู้ว่าคนไหนเป็นการตลาดได้ ใช่เลยค่ะ ปาเกียวควรเลือกคู่ชกเดียวที่ทำการตลาดได้ดีกว่า ส่วนกับพี่บัวขาวนะคะ คิดว่ามันเป็นแค่เรื่องสปอนเซอร์นะคะ ในไทยเนี่ยยังหาสปอนเซอร์ไม่ได้ ก็เลยรอดูว่าจะได้จัดเมื่อไหร่ แต่ว่าเห็นทางคุณวิชิตออกมายืนยันแล้วนะคะ ว่าปีหน้าเนี่ยไตรมาสแรกได้จัดขึ้นแน่นอนก็มารอดูกันค่ะ นี่ก็เป็นความเห็นของแฟนมวยว่าถ้ารถถังกับปาเกียวมีสิทธิ์ได้เจอกันนะคะ รถถังจะโดนน็อกบ้าง ปาเกียวจะโดนน็อกบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ที่ทำวิดีโอนั้นออกไปเนี่ยแค่อยากประกบคนที่สามารถทำการตลาดกับปาเกียวได้มากกว่ารุกิยะ แล้วทุกคนที่ดูวิดีโอนี้มีความเห็นอย่างไรคะ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ